ถ้าหากว่ารู้รักก็กลับมา ทิ้งเขาเลยทำได้ไหม จะคิดว่าดีแต่ปากอย่าพูดไป ไม่รู้ว่ามันไม่จริง Happy birthday to you. Happy birthday.
กับความทรมานอยู่ข้างในนี้อยู่ตรงกลางใจอยู่ที่ใจกลางความเจ็บปวดรุนแรงที่มี ไม่เคยคิดเลยสักนิดว่าชีวิต
สุขสันต์วันเกิดน้องณณินด้วยแล้วกันนะคะปีนี้กี่ขวบแล้วคะลูก อย่างคุณ
ฮัลโหลทุกคนก็ เดี๋ยว 17 นี้นะคะก็จะเป็นจัดงานวันเกิดหลานสาวคนแรกของแก๊งแล้วหนักใจมาก
หลานสาวนะ ยังไงครับ
ไม่รู้จะเอาอะไรให้หลานของเล่น แล้วก็แบบเด็ก1 ขวบเขาเล่นอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยให้ฝึกทักษะพัฒนาการยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ป้าก็ไต่ตองและคิดไม่ออกจริงๆ
ตอนนี้ก็ดู นี่
ก็คือ
เลือกอยู่
อันเนี้ยมันก็น่ารัก
เออ
มันจะเป็นลักษณะฐานใช่ไหมก็จะเป็นเบบีอันนี้ก็คือแบบว่าสำหรับเด็กอายุต่ำกว่า3 ปี อันนี้ก็เข้าตาอยู่
อ่า
แล้วก็ส่วนอันนี้เนี่ยจะเป็นชุดเครื่องดนตรี ซึ่งตอบโจทย์ตรงไหนรู้ไหมตรงที่พ่อเขาก็เป็นนักดนตรีเช่นกัน ป้าก็เลยคิดว่าเอ้ยอันนี้กลองหรือโตขึ้นหลานจะตีกลองเหมือนพ่อหรือเปล่า
อ๋อ อ่า
ก็กำลังคิดอยู่ว่าเอ้ยหรือจะนี้ดีอะไรอย่างเงี้ยมันดูแบบ เครื่องดนตรี
ตอนนี้ก็เลือกอยู่นะฮะ
หรือว่าอันนี้ดีนี่ก็จะเป็นแบบ เหมือนเขาเรียกว่ากล่องรูปแบบของเล่นมหัศจรรย์ที่แบบว่าใส่ให้เด็กฝึกว่าใส่ให้ตรงอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
หรือจะเปียโน
ถ้าถามพี่เหรอ ก็ไม่รู้เหมือนกันเดาไม่ออกว่าน้องจะชอบอะไรนะ
ไม่เป็นไรหรอก หนูคิดว่า
แต่คือซื้ออะไรไปดูแล้วก็ต้องน่าจะเล่นน่ะ น่าจะชอบอ่ะ
ใช่ ล่ะก็เล่นอยู่แล้วแหละ
ซื้ออะไรก็ชอบแหละ บอกว่าถ้าพี่เป็น
เพราะป้าก็ตั้งใจแบบสุดแล้วนะ
หลานพี่จะบอกว่าซื้อมาเหอะอะไรก็ได้ เล่นได้หมด
โอเคไปงั้นไป
อ่ะ
ห่อของขวัญให้หลานกันแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันที่งานนะคะทุกคนไปคุณลุงค่ะ
โอเค ครับ ครับ
ทำไมคะเนี่ยคุณลุง
เลือกไปเลือกมาอ้าว
สรุปแล้ว
ได้คนละอันเฉย
คนละอันนะคะของหลาน
ก็บอกว่า พี่ชอบอันนี้
รับหน่อย
หนูชอบอันนี้ อะไรเงี้ยก็
สรุปแล้วต่างคนต่างซื้อเลย
เอาคู่เลย
โอเค
จะให้เล่นกันไป ให้เต็มที่
<laughs> โอเคค่ะเราก็มาถึงร้านแล้วนะคะก็คือเดี๋ยวเราเอาของขวัญเข้าไปให้หลานดีกว่าคือต้องบอกว่าคนเยอะมากทั้งลูกค้านะคะแล้วก็เด็กแก๊งของเรานะคะเดี๋ยวไปดูว่าจะมีช่องอะไรมาบ้างนะคะทุกคนไปกันเลย
ครับผม เออ ครับ วู้
กลิ่นดอกไม้ ห้อยเอาอยู่ฉันใจมันเพียงหา
หลงรักเธอก็ใช่ ที่เหตุผลใดๆก็ไม่สำคัญ
มิวสิกมา
แต่เธอไม่อาจเปลี่ยนผัน
ดูคลิปอ่ะ ดูคลิปอ่ะไม่เห็น ป้าบี้
ลงเลยละกันมา
ขอแก้หนึ่งขวบแล้วกันนะครับพร้อมกัน One two three Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday
โอเคสุขสันต์วันเกิดน้องณนินด้วยแล้วกันนะคะปีนี้กี่ขวบแล้วคะลูก ยังพูดไม่ได้ลืม โอเคสุขสันต์วันเกิดน้องณนิน1 ขวบแล้วนะคะขอให้น้องณนินนะเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยแล้วกันนะจ๊ะแล้วก็ขอให้ธุรกิจร้าน Newday หมูกระทะของเรานะคะเฮงเฮงรวยรวยปังปังสาขาสัก800
ครับผม
สาขาด้วยแล้วกันเนาะ
ใครจะทำเลยแข่งกับเซเว่นเหรอ
โอเค มา
โอเค Happy birthday to you เย้นะครับเป็นอดีตแล้วกันนะครับ
โอเค สุขสันต์วันเกิดน้องณนินด้วยแล้วกันนะเอาเป่าลูกเป่า
วันนี้ ไม่ดับซะด้วยพ่อช่วย เราลงไหลปักใจนะใจคำที่ใช้ที่ใจต้องการ
เดี๋ยวจบเพลงนี้เดี๋ยวจัดทรงจัดแว้นสักเพลง เอาลูกเอา
รักรักรักฉันโกหกเธอนะวันนี้ทุกอย่างฉันรู้ทันเธอจะไป
คุณได้กันด้วย โอเค ชีวิตคงสับสนวุ่นวาย อยากรักก็ต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝันลำบากลำบนไม่สนใจ อยากมองตรงนี้ให้สดเพียงมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยของเราสุขใจ
โอ้ยอันน้อยอันน้อย
รู้สึกดี
ไปอ่ะน้อย
เราวงแบบไม่ทันตั้งตัว
ทุกงานไป ทุกร้านไปด้วย ทุกจังหวัดด้วย ตั้งแต่ภูเก็ตยันเชียงใหม่ขอแต่เพลงนี้เพลงเดียวไม่มีเพลงอื่นเลย ได้ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณด้วยนะฮะเดี๋ยวมาสนุกด้วยกันนะครับผม ขอเสียงสมภพหน่อยครับผม เก็บเอาไว้คำว่ารักไม่อาจจะพูดไป เมื่อเธอนั้นอยู่ตรงนั้น เคียงคออยู่ข้างกายอย่างชนี้ ฉันร้อนรนพิษรักมันทำให้ใจเบลอหน้าเธอก็จ้องให้เธอ เราก็เพ้อตูก็แพ้ นี่ขอบคุณด้วย แพ้ลงทุกวันผิดที่คิดผิดที่หวัง ตอนไว้ชราย่อนยาน เอาแต่งงานเถิดน้องอย่ามัวแต่มองข้ามผ่านเดี๋ยวแต่ไปยมมาบาลไม่สงสารคนขึ้นสวรรค์เลยน้อง ทำไมน้องไม่แต่งงาน หรือน้องต้องการคนหล่อ ใครจะมามีน้องเอ๋ยพี่มานั่งตา น้องอายุ30 30ทำไมยังสวย ยังเก่งยังตึงตึงตังน้องเอ๋ยขาวจังขาวจังขาวให้นักร้องไทยแววตามันฟ้อง รู้นะแต่ฉันรู้นะว่าเธอคิดอะไรอยู่ แววตามีเลสในหัวใจคิดอะไรอยู่
นี่เมียขับเมียขับเมียขับ เฮ้ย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  กินซากินซาซาซา
วันนี้เราส่งตัวอย่างดีนะมาช่วยตีกลอง มาไม่ทำอะไรลูก
กับความทรมานอยู่ข้างในนี้ อยู่ตรงกลางใจอยู่ที่ใจกลางความเจ็บปวดรุนแรงที่มี ไม่เคยคิดเลยสักนิดว่าชีวิต อยู่ตรงกลางใจอยู่ที่ใจกลางความเจ็บปวดรุนแรงที่มี ไม่เคยคิดเลยสักนิดว่าชีวิตต้องมาพบประสบอะไรอย่างนี้ ได้ยิน ยิ่งปวดใจ คิดอะไรอยู่ถึงได้พูดมาบอกสักทีบอกสักทีเถิดนะเถิดนะ
แต่หากว่ายังรักก็กลับมา ทิ้งเพื่อเลยทำได้ไหม จะคิดว่าดีแต่ปากอย่าพูดไป ก็รู้ว่ามันไม่จริง
แต่หากว่ายังรัก กลับมา ที่คิดว่าดีแต่ปากอยากพูดไป
ต่อไปแต่อดใจไม่ไหวเมื่อได้ใกล้กับเธอ จะตายอยู่แล้วนะ จะรักดีไม่ได้บอกเธอ หลงรักคนดีจึงมองแอบมองอยู่ทุกวัน
อยากให้ติ๊บได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวให้นก พี่วดีน้องนาดินด้วยแล้วกันนะครับผม นักไม่เคยเป็นอย่างนี้ หลงรักคนดีสุดแอบมองอยู่เช้าเย็นก็รู้ว่าคงจะ น่ากลัวมาก ได้พบเธอแต่คือเธอ ได้นอนฝันดี วันนี้น่ากลัวมากบอกตรง
หัวใจทุกเมื่อ ทนไม่ได้ทนไม่ได้อีกแล้วใจอยากก็เธอไม่อยู่แบบนี้ยิ่งได้ใกล้เธอคนดียิ่งได้เจอเธอมาทุกวัน รักเธอแล้วใจก็มีเสียงเพลงให้ใจขึ้นเพลงแรงแล้วไป เฮ้เฮ้เฮ้ ขึ้นมาใหม่หัวใจอยากจะแรงเหมือนเก่า
เอามื
ใจเต้นรำอยู่กลางเพลงไฟ
ไม่ให้กูหายใจเลย
หมดหรือยัง แต่ผู้ชาวบ้านบรรยาย
เช้าจ้ะ แล้วก็ มีบางอย่างรอที่บ้านทุกวัน โอ้ยลูก